จินฟู จะรู้ไหมว่าจะทำความผิดอะไร
ทำให้เขื่อนแตกความผิดของกระหม่อมมีโทษถึงประหาร
ประหารเจ้าวันนี้ ฝ่าบาททรงใช้กฎหมาย เจ้ายอมรับหรือไม่
กระหม่อมยอมรับผิด
เจ้ามีอะไรจะสั่งเสียอีกไหม ดี ประหาร
ช้าก่อน กระหม่อมขอฝ่าบาทโปรดยุติการประหารจิ้นฟู
เฉินหวงเจ้ารู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่
กระหม่อมเป็นเพียงสามัญชนจะกล้าทำผิดกฎหมายได้ยังไงฝ่าบาทโปรดมีเมตตาปล่อยจิ้นฟูไปเถอะ
ปล่อยเขาไปแล้วผู้ประสบภัยแม่น้ำเหลืองจะคิดยังไง
ถ้าประหารจิ้นฟูก็หาโกงกินก็ไม่มีหลักฐาน ถ้าประหารจิ้นฟูเพราะทำให้เขื่อนแตก ถ้างั้นก็ควรประหารขุนนางตามแม่น้ำเหลืองให้หมด ที่เขื่อนแม่น้ำเหลืองแตกครึ่งหนึ่งเพราะฟ้าครึ่งหนึ่งเพราะคนเป็นฝีมือคนความผิดขุนนางโกงกิน ขุนนางใหญ่ทุกคนจากเมืองหลวงมีความผิดฐานละเลยรวมถึงฝ่าบาทที่ไม่ใส่ใจเรื่องนี้
ลากตัวมันไปอย่าทำให้ฝ่าบาททรงกริ้ว
ประหารงักหุยเก็บฉินหุยไว้นี่มันโลกแบบไหนกันฝ่าบาท
อุดปากมันเอาไว้ช้าก่อน ให้มันพูดใครคืองาคุยใครคือฉินหุยใครคือซ่งเกาจง
เจ้านี่แหละฉินหุยเขื่อนแม่น้ำตั้งแต่มีต้าชิงไม่เคยมีใครซ่อมมาก่อนพวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรฆ่าขุนนางดีเป็นแพ้รับบาป
ฝ่าบาททรงรู้ดีเจ้าไม่ต้องพูด เจ้ามีสิทธิ์อะไรไปอ้อนวอนให้มัน
ข้าไม่มีหลักฐานแต่ถ้าฝ่าบาทไม่เชื่อก็ฆ่ากระหม่อมไปด้วยเลยเถอะ
ดี ข้าจะสนองเจ้าเองก่อเรื่องในศาลพาตัวไป
ช้าก่อน อย่าเพิ่งฆ่าเขาไว้ชีวิตเขาด้วย เขาไม่ผิด เขาไม่ผิด ไว้ชีวิตเขาด้วย
นางคณิกาที่หนีไปอย่าให้นางพูดจาเลวไหลพาตัวออกไป
เขามีบัญชีเงินสร้างเขื่อนชื่อขุนนางทั้งหมดที่โกงกินบันทึกอยู่ในนี้ ติดเท้าจิ้นบริสุทธิ์หรือไม่ตรวจดูก็รู้ ฝ่าบาทโปรดวินิจฉัย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง